สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้จารย์สุขมีเรื่องจะมาสอบถามหน่อยครับผมคือปัญหาเกี่ยวกับ การทำความสะอาดเนาะ ว่าจะใช้วัสดุตัวไหนนะครับผมที่จะสามารถเช็ดคราบกาวในจมูกบันไดออกได้นะครับผม ครับ ก็คือคราบกาว นะครับผม คราบกาวที่ เราลอกสติกเกอร์ออกเนาะ ลอกสติกเกอร์ออก นะครับในทีนี้ คราบกาวที่มันละลายมันติดอยู่ในจมูกบันไดอลูมิเนียมนะครับผม บันไดเอ้ขออภัยครับบันไดสแตนเลสเนี่ย เราจะใช้ น้ำยาตัวไหนนะครับซึ่งสามารถ ลอกออกนะครับผม เพื่อนๆมีน้ำยาตัวไหนที่แนะนำจากสุบ้างนะครับผม คือคราบกาวที่เหนียวติด นะครับผม ส่วนตัวนี้จะลอกออกยากมากนะครับผมขอคำแนะนำหน่อยครับจากเพื่อนๆครับผม ลอกออกครับใช้เล็บแค่แทบจะไม่ออกเลยครับผมตัวเนี้ย ว่ามีเคล็ดลับหรือมี น้ำยาตัวไหนเนาะนี่ครับ อาจารย์สุขจะมาให้รับชมดูนะครับผม ครับจะเป็นจมูก บันไดอย่างนี้เนาะเราเราลอกเราแกะ ไอ เทปกาวที่ออกมาแล้วทีนี้มันจะเหลือกาวที่มันติดนะครับผมติด แน่นเลยนะครับผมเราจะ มีผลิตภัณฑ์หรือน้ำยา ตัวไหนนะครับผมที่สามารถ ลอกออกมาได้นะครับผม เป็นเหมือนกันหมดเลยครับผม ว่าตอนนี้ เราลอกแต่ เทปออกคราบกาวยังติดอยู่นะครับนะ ใครมีน้ำยาดีๆก็เดี๋ยวมาเมนช่วยบอกจารย์สุขหน่อยครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครมี น้ำยาที่สามารถลอกออกนะครับผมง่ายๆก็แนะนำหน่อยครับผม โอเคครับสวัสดีครับ